ห่าน พอทำคลิปพูดภาษาภาคกลาง เกิดประเด็นขึ้นมาเด้อบาดนี่ โอ้ย อีห่านี่กระแดะคักเนาะ ว่าซั่นเด้ เว้าภาษาลาวปกๆ ก็อยากเว้าภาษาไทยเพิ่นว่า เอ้า ความเป็นไปเป็นมามันเป็นจังซี่ค่ะพี่น้องคะ คลิปแอนก็จะเป็นคลิปพอกระเทินหน่อยๆ พูดสองภาษาเนาะ เว้าเทิงภาษากลาง เว้าเทิงภาษาอีสานค่ะพี่น้อง ย้อนว่าหมู่ที่เป็นคนภาคกลาง เพิ่นฟังภาษาอีสานไม่ออก ก็บ่แม่นฟังบ่ออกดอกพี่น้อง แต่ว่าฟังออกเป็นบางความ แปลออกเป็นบางความ นั่นแหละ คลิปมันก็เลยออกมาแบบพอกระเทิน สิไปไทยแน่กะบ่ไทยเนาะ กะยังมาอีสานคือเก่าอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วคลิปแอนกะสิพอกระเทิน พอกระเทินแน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าตัวแอนเองก็พูดไทยตกลาวอยู่คือกัน นั่นล่ะ คลิปมันก็เลยมาแนวนี้พี่น้องคะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าสิว่ากระแดะเถาะ มันก็พูดกลาง พูดอีสานปะปนกันไป จังใดก็ฝากกดติดตามให้แน่เด้อ